โชว์คอนเสิร์ตล่าสุดพี่น้อง ท็อปฟอร์ม ปิดฤดูกาลไปแล้วนะคะ สำหรับระเบียบวาทะศิลป์พี่น้องนะคะ นำโดยพ่อเอ๊ะ ภักดีค่ะ แล้วก็ ต้าวหยองนะคะ ต่อไปก็สิเป็นท็อป นารากรพี่น้องนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยคู่พระนาง หมอลำ ทีมงานทุกคน เรียกได้ว่าทุกคนนี่จัดเต็มทุกคนพี่น้องนะคะ โดยเฉพาะทางต้าวหยองพี่น้อง เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น เพราะว่ามีแฟนคลับ FC นี่ แม่ฮักพ่อฮักนี่ บ่ว่าสิเป็นต่างประเทศก็ดี ในประเทศก็ดีพี่น้องนะคะ ได้มีการส่งมาลัยนะคะ มาทางออนไลน์ก็ดีนะคะ มาลัยทางออนไลน์นี่ก็อาญะนะคะ บ่ว่าสิเป็นทางประเทศแล้วก็ทางแฟนคลับ FC ที่อยู่ประเทศไทยนะคะ ที่บ่สามารถมาได้นะคะ ก็มีการส่งมาให้ทางออนไลน์นำนะคะ แล้วเป็นจั่งใดสำหรับทางด้านหน้าเวทีพี่น้อง ด้านหน้าเวทีก็อีกเพียบก็อาญะคือเก่าพี่น้องนะคะ สำหรับต้าวหยองนี่ก็ได้นำมาลัยน้ำใจนี่ มาเรียงรายอยู่เฮียนพี่น้อง อีหล่าสิขึ้นภาพให้เบิ่งนะคะ แล้วก็สำหรับต้าวหยองพี่น้องก็ได้มีการโพสต์ลงผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวพี่น้องว่าจั่งใดนะคะ ก็ว่าขอบคุณที่คอยซัพพอร์ตผมมาโดยตลอด ผมรู้สึกประทับใจและก็อบอุ่นมากครับ ถ้าที่ผ่านมาผมเฮ็ดอิหยังบ่ถูกใจแฟนคลับ FC พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ บ้างนะคะ ผมก็ขอโทษนะครับ ขอบคุณที่ฮักผมในความเป็นตัวของผม ผมอาจสิเว้าบ่ค่อยเก่ง เอาใจบ่ค่อยเก่ง แต่ว่าผมก็ฮักแม่ๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับ ขอบคุณที่เสียสละเวลามาหากันนะครับ บ้านต้าวหยอง Official บ้านฮัก ไอ้ต้าวหมู แม่ต้อย แม่นิน แม่ออน แม่จูน แม่พิมพ์ ออสเตรเลีย บ้านแม่นม คุณยุคนเดชนะคะ แม่ติ๋ว แล้วก็ทับ แม่พิมมี่ แล้วก็ทับ แม่ใส พี่โอ๊ตนะคะ คุณเพ็ญศรีนะคะ คุณปลายฟ้า แม่คุณบีนะคะ แม่ตัก ต้าวหยอง Official แม่แต้ม แล้วก็ทับ แม่นุช แล้วก็ทับ แม่อ้อย แล้วก็ทับ พี่ทิชา แล้วก็ทับ พี่อิ๋วนะคะ ด้อมวายวาย พี่ชู พี่ส้มจี๊ด พี่ฉลอง แม่อิ๋ว ฮ่องกง บ้านฮัก ทีมหยุมนะคะ โอ้ย พี่น้อง ไล่มานี่ก็บ่ทันได้เบิดเด้ค่ะ มีผู้ใดอีก เดี๋ยวหล่าก็สิอ่านให้เบิ่งเบิดซุคนเนาะค่ะ เพราะว่าทางต้าวหยองเพิ่นตั้งใจที่สิพิมพ์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเพื่อที่สิขอบคุณซุคนนะคะ แล้วก็มีผู้ใดอีกนะคะ พี่เจนนี่ บ้านฮักหยองศิลป์นะคะ แก๊งนางฟ้า แม่มุกดา แม่บุญช่วย แม่บัวลา ด้อมแมวเป่า เดอะแก๊งรุ่นจิ๋ว บ้านฮักต้าวหยองนะคะ สว ด้อมฮักหมูน้อย แม่มีด้อมต้าวหยองนะคะ แก๊งโคราช บ้านวายบีนะคะ แม่เกด แม่ตุ้ย ชัยภูมิ พี่ตาม ตามนะคะ แม่น้องไข่ตุ๋นนะคะ บ้านฮักอับธนากรนะคะ แม่ทองสาร โอ้ย พี่น้อง หลายอีหลีนะคะ โอ้ย หลายอีหลีนะคะ อีหล่าก็อ่านบ่หวาดบ่ไหวคือกัน ที่แรกก็ว่าสิอ่านให้มันจบ แต่ว่ามันก็หลายอีหลี ก็ขอบคุณซุคนนั่นล่ะไปนะคะ บ้านฮักอันสำหรับต้าวหยองนี่หลายอีหลีพี่น้อง อีหล่าก็เป็นตาสะออนแทนเพิ่นนะคะ ดีแล้วล่ะเนาะพี่น้องที่ฮักกันนะคะ ในมื้อที่ปิดฤดูกาลนี่ก็หลายๆคนก็สิว่าเป็นมื้อที่ได้มาลัยน้ำใจหลายสุด และมีการมาเยี่ยมมาหากันในมื้อปิดฤดูกาล บ่ว่าสิเป็นแฟนคลับ FC พ่อฮักแม่ฮักพี่น้องนะคะ ก็มาให้กำลังใจทางศิลปิน ก็เฮ็ดให้เพิ่นนี่เรียกได้ว่าเพิ่นก็ดีใจนะคะ แล้วเพิ่นก็มีกำลังใจ แล้วเพิ่นก็มีกำลังใจ บ่ว่าสิ ถึงแม้ว่าเพิ่นสิปิดฤดูกาลไปแล้วนะคะ สำหรับระเบียบวาทะศิลป์นะคะ แต่ว่าอีหล่าเชื่อว่าหลังจากนี้นี่ ก่อนที่สิเปิดฤดูกาลในฤดูกาลหน้านี่ อีหล่าก็เชื่อว่าทางพ่อเอ๊ะนะคะ เพิ่นก็สิมีการจัดระบบเสียง จัดทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ว่าสิเป็นอิหยังแหน่ล่ะ ทางหางเครื่อง ทางนักดนตรีนะคะ ฉากเฉิกต่างๆ ที่อยู่ทางด้านหน้าเวทีนี่ ถึงแม้ว่าทางพ่อเอ๊ะพี่น้อง เพิ่นสิบ่เก่งด้านโซเชียลนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็สิมาแบบเงียบๆ แต่ว่ารายละเอียดเพิ่นเป๊ะเป๊ะเป๊ะ แล้วก็โชว์ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่เทิงบนเวทีนี่ เพิ่นเฮ็ดโชว์ออกมานี่ โอ้ย อลังการงานสร้างแฮงพี่น้อง ถึงแม้ว่าเพิ่นสิบ่ค่อยเก่งโซเชียลนะคะ แต่ว่ายามเฮาไปเบิ่งยามใดนี่ ผู้ใดก็เว้าเป็นเสียงเดียวกันว่าคุ้มค่าบัตรที่ได้เข้าไปเบิ่งระเบียบวาทะศิลป์นะคะ เพิ่นเฮ็ดออกมาดีอีหลีนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีนำสำหรับต้าวหยองนะคะ มาลัยน้ำใจนี่หลายอีหลีนะคะ อีหล่าก็อ่านบ่หวาดบ่ไหวนะคะ แล้วก็ต่อท้ายด้วยพี่น้อง ขออ่านต่อท้ายซะเถาะเนาะนะคะ อีหล่าอ่านชื่อบ่หวาดบ่ไหวนะคะ ต่อท้ายด้วยทั้งหมด 234 บ้าน 34 ท่านพี่น้อง ป๊าด โอ้ยตาย สะออนแทนต้าวหยองพี่น้องนะคะ เด็กน้อยคนนี้นี่ โอ้ย อีหล่าเห็นหน้าตาแล้วจิ้มลิ้มแล้วเป็นตามีแฟนคลับ FC หลงฮักเพิ่นอีหลีนะคะ เพิ่นนี่บอกว่าเพิ่นเว้าบ่ค่อยเก่งนะคะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นเฮ็ดออกมานี่น่าฮักแฮง ก็เลยมีแฟนคลับ FC ตั้ง 234 ท่านพะนะพี่น้อง ป๊าด เกือบแม่นอีหล่าอ่านเบิดซุคนนะคะ <laughs> เกือบแม่นอีหล่าอ่านเบิดซุคนนะคะ รวมถึงทุกๆบ้านนำพะนะ ที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับ ขอบคุณชุดสวยๆจากแม่ติ๋ว ขอบคุณพี่บอมเบย์นะคะ ช่างแต่งหน้า แล้วก็มีการวงเล็บนะพี่น้อง วงเล็บรายชื่อที่ตกหล่นก็ขออภัยด้วยนะคะ ป๊าด อันนี้ยังสิมีตกหล่นอีกอยู่บ่ อีหล่าว่า อันนี้ยังสิตกหล่นอีกอยู่บ่ หลายอีหลีพี่น้องนะคะ อีหล่าสิขึ้นว่ามันหลายส่ำใดนะคะ แล้วก็ต่อท้ายด้วยเด้อค่ะ 9 เดือนที่ลุยโชว์คอนเสิร์ต แล้วก็สิเปิดฤดูกาลในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เชื่อว่าแฟนคลับ FC ต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์นี่ สิเพิ่มขึ้นหลายกว่าเก่าอย่างแน่นอนนะพี่น้อง เฮาก็สามารถเข้าไปเบิ่งในเฟซน้องได้นะคะ เฟซชื่อว่าหยัง ต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์นะคะ คันบ่เชื่อว่า แฟนคลับ FC ตั้ง 234 ท่านนะคะ ผู้ใดบ่เชื่อนี่เข้าไปเบิ่งในเฟซบุ๊กน้องเลยนะคะ โอ้ย เป็นตาสะออนแท้น้อง มาลัยน้ำใจนี่น้องเอามาเรียงกัน เรียงไว้อยู่บ้านพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นทางด้านหน้าเวทีก็ดีนะคะ ทางแฟนคลับ FC จากต่างประเทศก็ดี ต่างประเทศซุมื้อนี้ แฟนคลับ FC ศิลปินหมอลำนี่หลายอีหลีพี่น้องนะคะ ปกตินี่เขาว่าคนต่างประเทศนี่สิบ่ค่อยเบิ่งเนาะคะ แต่ว่าก็มีแฟนคลับ FC อยู่ซุหม่องซุบ่อนนะคะ สำหรับวงระเบียบวาทะศิลป์สู่คู่สู่คนนะคะ แล้วก็สำหรับต้าวหยองนี่ โอ้ย ถือว่ามาแรง เป็นศิลปินหมอลำที่กำลังมาแรง ร้องเพลงขึ้นยามใดพี่น้อง ม่วนสู่เพลงนะคะ แล้วก็หน้าตาก็ดี ดีกรีก็บ่ธรรมดา ตั้งแต่มื้อแรกที่ก้าวขาเข้ามาอยู่ในวงระเบียบวาทะศิลป์พี่น้องนะคะ ก็เฮ็ดให้แฟนคลับ FC รุมล้อมตั้งแต่มื้อนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของน้องที่มีคนฮักคนหอมปานนี้ ก็แสดงความยินดีนำน้องนะคะ นั่นล่ะค่ะ สำหรับวงระเบียบวาทะศิลป์ก็ได้มีการปิดฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เชื่อว่าเพิ่นก็สิได้พักผ่อน ก็แสดงความยินดีนำเพิ่นนะคะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ เพิ่นก็สิพัฒนาวงต่อไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับแฟนคลับ FC นี่ อีหล่าก็เชื่อว่าก็สิมีเพิ่มขึ้นไป แต่ละศิลปินนี่ก็สิมีเพิ่มหลายกว่าเก่าอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ต้องรอเบิ่งในฤดูกาลหน้าว่าวงระเบียบวาทะศิลป์นี่เพิ่นสิมีอิหยังแปลกตาแปลกใหม่ให้เฮาได้เบิ่งกันบ่นะคะ อีหล่าเชื่อว่าต้องมีอย่างแน่นอนสำหรับทางพ่อเอนี่ โอ้ย ละเอียดอีหลีพี่น้องนะคะ อีหล่าเห็นยามใดนี่ ฉากต่างๆนี่สวยงามแฮงนะคะ สมแล้วที่คุ้มกับค่าบัตรว่าซั่นเถาะไปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับวงระเบียบวาทะศิลป์นะคะพี่น้อง แล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับสู่คู่สู่คนศิลปินที่อยู่ในวงนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ